ทักทายสบายดี FC แฟนคลับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง รับสมัครคอนวอยเพิ่มจำนวน 10 ตำแหน่งค่ะพี่น้อง รับสมัครคอนวอยเพิ่มครับ เมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมา บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้โพสต์บอกว่า ไม่รู้แหละ เห็นแต่ข่าววงอื่น คอนวอยพากันลาออกสนั่นหวั่นไหว แต่โตเกียวต้องการรับสมัครเพิ่มจ้า มาแน่ มาทำงานซอยแน่ ตอนนี้ขาดคอนวอยจ้า สงสัยศิลปินต้องรับจ็อบไหมนะคะพี่น้อง FC แฟนคลับ ถ้าได้ยินลาวประชาสัมพันธ์เชิญชวนหรือว่าประกาศ รีบมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นโอกาสเดียวที่เฮาสิได้ร่วมงานกับโตเกียวมิวสิค หนึ่งละเฮาบ่แม่นศิลปิน บ่แม่นนักร้องนักแสดง ผู้ใดมีฝีไม้ลายมือนะคะ มีพละกำลังนะคะพี่น้อง แข็งแกร่งแข็งแรง สามารถที่จะแบกหามประกอบเวที แบกขนย้ายสิ่งของได้ กะมาสมัครเป็นพนักงานคอนวอยค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถ้าประกาศมื้อนี้แล้วถ้าเบิ่งเด้อนะคะ FC แฟนคลับบอกว่า มื้ออื่นนี่มาตึมเลยล่ะบอส เพราะว่าเพิ่งสมัคร ไผๆก็อยากมาอยู่กับโตเกียวมิวสิคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินทางยาวๆไปตลอดฤดูกาล มีงานให้ทำเกือบจะทุกวันนะคะ และที่สำคัญบอสเพิ่นดูแลคนในองค์กรดีนะคะพี่น้อง บ่ให้ขาดตกบกพร่อง ข้าวปลาอาหารมีเพียบค่ะพี่น้อง การเป็นอยู่แบบพี่แบบน้องนะคะ มีเงินใช้ มีงานทำ มีเงินใช้ก็ดีพอแฮงแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ฟ้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจ ก็น่าสิเป็นผู้ชายนั่นล่ะ เพิ่นถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย อายุประมาณไหน เพิ่นก็บ่ได้กำหนดค่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าคุณทำงานได้ คุณแข็งแรง คุณมีพละกำลัง คุณก็สมัครมาได้ค่ะพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็คือ 061 625 5252 วงเล็บฝ่ายเวที 061 625 5252 ฝ่ายเวที ติดต่อเพิ่นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ คันแม่นแอดเป็นผู้ชาย หรือว่าเป็นช่วงที่บ่มีงานทำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแอดมาเด้ค่ะพี่น้อง ท่านนี้บอกว่า ฐิติวุฒิ วารุณ เดี๋ยวเดือนเมษายนจะไปสมัครนะครับบอส ท่านนี้ก็บอกว่าอายุเท่าไหร่ อายุเพิ่นบ่ได้จำกัดอย่างที่แอดเว้านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามีพละกำลังสามารถเฮ็ดได้ก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่บอสลาวให้ไว้นะคะพี่น้อง บอกว่าทีมงานคอนวอย สำหรับติดตั้งเวที นั่งร้านจำนวน 10 ตำแหน่งนะ ประจำทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค พร้อมเริ่มงานได้เลยครับนะ สนใจติดต่อเบอร์นี้เลยที่เพิ่นให้ไว้นะคะพี่น้อง มีทักษะในการทำงานมา มีประสบการณ์แฮงดีล่ะค่ะพี่น้อง แอดก็เลยนำเรียนประชาสัมพันธ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ดอกรักก็ออกมาเชิญชวนมาค่ะ มานะคะพี่น้อง เอฟซีแฟนคลับก็บอกว่าให้มาเด้อ เพราะว่าอยู่กับบอสบิ๊กอบอุ่นนะคะพี่น้องนะ และเพิ่นก็เชิญชวนไปยังผู้ที่ลาออกพร้อมเด้อค่ะพี่น้องว่า ถ้าอยากสนใจก็มาแหน่ มาซอยกันทำงานนะ บ่ยาก ผู้ใดมาอยู่กับบอสบิ๊ก มีเงินมีงานใช้ เจริญรุ่งเรืองหมดค่ะพี่น้อง เอ้า แอดก็เลยมาประชาสัมพันธ์สั้นๆนะคะ เป็นข่าวสั้นๆ เป็นข่าวดี เป็นโอกาสดีสำหรับผู้ชายที่มีพละกำลังวังชาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาสมัครเป็นคอนวอยรับ 10 ตำแหน่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาละค่ะพี่น้อง แอดมาส่งข่าวส่ำนี้ ขอลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ